ลำทีเดียวครับ สุราษฎร์ซ้ายชุมพรขวา เดี๋ยวได้แล้วแหละ รวมรวมพลังรวมพลัง เจอกันสองจังหวัด วัดประดูกับไปแล้วพี่น้อง
เอาแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับนำสายตาเขาท่านผู้ชมเรือคู่นี้แล้วเป็นการพบกันระหว่างศรีหนุมานจากวังตะกอจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ทางซ้ายซ้ายธรรมจาเรือทางซ้ายน้ำขวาในนามของดำทมิฬฝีพายในนามของชุมพรสังกัดในนามในนามของขาทุ่งขาวว่าปรมาสามสิบไปพายสี่สิบไปพายว่ามองตามสายตาบอกว่าทางซ้ายน้ำซ้ายบ้าไปพายชิงหนีห่างขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่งช่วงหนทุ่งขาไม่ยี่ไม่ยอไม่ท้อไม่แท้ไล่บอลไล่บี้ไล่ขยี้ขึ้นมาจะทันหรือไม่ทั
เอาแล้วจะทันหรือไม่ทันว่ายังไงพี่น้องชาววังกอจะหนีตกขอบไปในเมื่อพี่ควายจากวัดประดูสุราษฎร์ธานีโอ้โหมาดูว่าดำทมิฬดำทมิฬรวมพลรวมพลคนอำเภอเมืองรวมพลอำเภอเมืองนำได้ดำตะบุญทุ่งข้าทุ่งข้าว่ายังไงไล่บี้ไล่ตามไล่บี้ไล่ตามกำลังเข้าสู่หลักที่สามนำอยู่ครึ่งลำนั่นคือศรีหนุมาน
น
เอาละครับนั่นคือศรีหนุมานว่านำอยู่ประมาณครึ่งลำศรีหนุมานเนี่ยมาจากสุราษฎร์ธานีครับชุดฝีพายเพชรประดูครับแล้วก็ดำทมิฬนี่มาจากชุมพรเลยมาปะทะกันระหว่างกลางนั่นก็คือที่หลังสวนครับดูเหมือนว่าตอนนี้หัวเนี่ยเริ่มเสมอเสมอกันแล้วครับแต่ก็คือโขนหัวกับโขนท้ายหัวกับท้ายครับเริ่มเบอเบอกันแล้วครับดูเหมือนว่าตอนนี้ในนามของในนามของศรีหนุมานจากวอตะกังวังตะกอนำอยู่เกือบจะหนึ่งลำแล้วเว้ย
เอาละครับตอนนี้ศรีหนุมานจากวัดตะกังวังตะกอเริ่มที่จะบริพายเริ่มที่จะบริพายนำหน้าดำทมิฬจากทุ่งคาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรอยู่ประมาณสามชั่วคนเอาละเว้ยเอาละเว้ยเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายสถานการณ์อย่างนี้ไม่น่าในอะไรผิดพลาดครับนายหัวศรีหนุมานมองไปที่ธงมองไปธงว่าสถานนี้ถ้าความผิดชนะแน่นอนว่ายังไงดำทมิฬพยายามไล่ตามขึ้นไปพยายามไล่ตามขึ้นไปไม่แน่ครับเรือขึ้นโขนชิงธงอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมื่อศรีหนุมานขึ้นไปแล้วแล้วก็คว้ารางวัลครับ
คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับศรีหนุมานครับ
The winner is Si Hanuman on the left. Thank you.